สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับพัฒนาการอำเภออินดี้ ในตอนเรียนภาษากูยกับพัฒนาการอำเภออินดี้อีกครั้ง ภาษากูยเป็นภาษาเฉพาะถิ่นครับ ผู้ที่พูดภาษากูยส่วนมากอาศัยอยู่ในแถบอีสานใต้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ วันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่สืบสานก็สาบสูญ ภาษากูยเริ่มหายไปทุกวันทุกวัน นี่คือมูลเหตุสำคัญที่ได้มาทำรายการนี้ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักคำว่าน้ำในภาษากูย เราจะเรียกว่าเดี๊ยะ น้ำในภาษากูยเราจะเรียกว่าเดี๊ยะนะครับ วันนี้จะพามารู้จักน้ำในภาษากูยที่อยู่แล้วก็เกี่ยวข้องกับการพูดการคุยในบริบทต่างๆ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกัน คำแรกครับ น้ำใส ในภาษากูยจะเรียกว่า เดี๊ยะละลัง เดี๊ยะละลัง ส่วนคำว่าน้ำคลอง อันนี้เป็นคำทับศัพท์นะครับ ในภาษากูยก็จะยังเรียกว่าเดี๊ยะคลองเช่นเดียวกัน บ่อน้ำหรือน้ำส่างนะครับ ในภาษากูยจะเรียกว่า เดี๊ยะมปอ ออกเสียงว่าเดี๊ยะมปอนะครับ ในส่วนคำถัดไป สระน้ำ สระน้ำ เราก็จะเรียกว่า เดี๊ยะคระ เดี๊ยะคระ ออกเสียงว่าเดี๊ยะคระนะครับ ห้วย ในภาษากูยจะเรียกว่า เดี๊ยะตอม เดี๊ยะตอม ส่วนคำว่า น้ำใส น้ำใสเราจะเรียกว่า เดี๊ยะละลัง เดี๊ยะละลังนะครับ อันนี้คือคำที่ใช้ในภาษากูยเฉพาะถิ่นนะครับ เฉพาะพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอปรางค์กู่ ในพื้นที่ที่พัฒนาการอำเภออินดี้อาศัยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในภาษากูยบ้านเราครับ